สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับเบาลองคือเก่านะครับผมคือเก่านะครับในคลิปที่สองนะครับกับในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะโค้งสุดท้ายของเราก็ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมาในตัว ตัวที่เน้นให้นะครับเน้นเน้นให้ถูกรอบด้วยนะครับเน้นให้ถูกรอบด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับนี่เลย ผมให้เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์เด่นเก้านะครับผมแล้วก็วิ่งรูดที่เก้านะครับเน้นเป็นในรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆนะครับ ก็รอบเฉพาะกิจนะครับผมรอบเฉพาะกิจสองห้าเจ็ดกับ แปดหกอันนี้หลุดไปนะครับเนาะสองห้าเจ็ดกับแปดหกนะครับรอบเฉพาะกิจนี้ไม่มีนะครับหลุดไป ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ หกหกศูนย์นะครับกับสามเก้านะครับก็หกศูนย์ศูนย์หกมาเข้าตัวกลับนะครับพี่ๆมาเข้าตัวกลับนะครับ เด่นศูนย์นี่มานะครับพี่ๆเน้นรอบพิเศษนี่มานะครับ ส่วนเก้านะครับเก้าสามเก้า สามเก้าไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆเก้าสามนะครับเสียดายมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเอาเก้าไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้าเก้าสาม สามเก้านะครับผม นะครับเสียดายไม่ได้จับสามเก้าให้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมห้าห้าสี่กับสองศูนย์นะครับสองศูนย์ สองศูนย์ไม่มีนะครับในรอบปกติมาแค่เด่นศูนย์นะครับพี่ๆมาแค่เด่นศูนย์นะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับที่ผมเน้นให้นะครับสามสามห้ากับศูนย์หนึ่งนะครับผมก็มาเข้าศูนย์หนึ่งนะครับตรงๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับเนี่ย ผมเน้นไว้รอบพิเศษกับ วี ไอ พี นะครับก็มาในศูนย์หนึ่งนะครับตรงๆเลย นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับผมก็ เข้าในตัวเน้นนะครับทั้งศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนะครับผมแล้วก็วิ่งลูกที่เก้านะครับก็มานะครับพี่ๆนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเนาะในคลิปที่สองก็ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นก็จะมีนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคำเตือนก็พี่ๆก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับพี่ๆเนาะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับเพราะว่าเราก็ทำทำไปตามระบบนะครับพี่ๆเดี๋ยวถ้าไม่ทำเดี๋ยวผมจะปิวนะครับเดี๋ยวผมจะปิวเนาะอย่ารำคาญกันนะครับ สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายตัวเด่นนะครับพี่ๆตัวเด่นผมให้ไปที่ วันนี้ผมชอบตัวนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ แปด นะครับผม แล้วก็สามนะครับแปดแล้วก็สามสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่แปดนะครับ ผมให้เด่นแปดเด่นสามวิ่งรูดที่แปดนะครับ เด่นสามนะครับก็จะมีนะครับผม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามแปดนะครับพี่ๆส่วนเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดก็จะมี แปดศูนย์นะครับก็ในวันนี้ผมก็ติดศูนย์ไว้อยู่นะครับเพราะว่า ศูนย์ก็ไม่แน่เนาะเมื่อวานนี้ก็มาในมาในสามหน่วยเนาะทั้งหกศูนย์ทั้งสองศูนย์ทั้งศูนย์หนึ่งวันนี้ก็ไม่แน่อาจจะ ศูนย์อาจจะมาก็ได้นะครับพี่ๆ แล้วก็ แปดสองนะครับ แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ดนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในสูตรนี้ ผมเน้นให้ไปในรอบนะครับในโค้งสุดท้ายนะผมเน้นไปวันนี้ผมให้ไปในรอบ รอบพิเศษนะครับพี่ๆรอบพิเศษบวก รอบปกตินะครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับรอบพิเศษกับรอบปกตินะครับเด่นแปดกับเด่นสาม นะครับพี่ๆ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับ สำหรับนะครับ สำหรับที่ ที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในรอบนี้โค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามแปด แปดสอง แปดห้า แล้วก็ แปดเจ็ดนะครับพี่ๆสามศูนย์ สามแปด แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ดนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะโค้งสุดท้าย หลักร้อยในโค้งสุดท้ายวันนี้ผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ก็จะเป็นนะครับผมก็จะเป็นในที่ ห้าสามศูนย์นะครับ ห้าแปดห้านะครับก็ให้เลขหามด้วยวันนี้นะครับผม สำหรับตัวที่ผมชอบนะครับวันนี้วันนี้ที่ผมชอบสามตัว ผมให้ไปตัวนี้นะครับห้าแปดห้าเลขหามนะครับก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆชื่นชอบตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจพี่ๆมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวช่วง ช่วงเย็นๆนะครับเนาะเย็นๆเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ แนวทางเลขธูปงวดนี้หวยรัฐบาลลาวนะครับก็ ถามว่าตรงใจตรงใจผมมากนะครับพี่ๆนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆนะครับบางท่านก็อาจจะชอบนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันขอให้แตกสามตัวนะครับวันนี้สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ